เอาคลิปบรรยากาศที่พาน้องกฐินไปงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของ Endless Holiday มาให้ดูค่ะ ซึ่งคอลเลกชันนี้เขามีปลอกคอน้องหมาด้วยนะคะ ใส่คู่กันแม่ลูกน่ารักมากๆ
ถินขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่แวะมาหาถินเมื่อวานนี้ ใจฟูมากๆเลย
ขอมอบเพลงนี้แทนคำขอบคุณกับทุกๆคนนะคะ
จริงๆเธอทำให้ฉันใจฟู จริงๆมันรักไม่รู้เมื่อไร จริงๆไม่ควรมีเธอคนเดียวก็เพราะน้อยเกินไป จะต่อคิวยังไงไหว จริงๆเธอทำให้ฉันใจฟู จริงๆมันรักไม่รู้เท่าไร จริงๆไม่ควรมีเธอคนเดียวในโลกกว้างใหญ่ ต้องใช้แต้มบุญแค่ไหน เราจะได้รักกัน
จริงๆใจฟูมาก
ไว้เจอกันอีกนะ บาย.